ในฐานะที่คุณเป็นผู้บริหาร คุณเคยปวดหัวกับทีมงานคุณหรือลูกน้องคุณที่มีปัญหาในเรื่องทัศนคติไหมครับ วันนี้ลุงตี่จะมาบอกว่าเรื่องของทัศนคติ มันมีปัญหาอยู่ประมาณ 10 ข้อที่ลุงตี่อยากจะสรุปให้ฟัง ข้อแรกหลายๆ คนเลย มักจะพูดเรื่องของตัวเองที่เป็นลบๆเสมอ จะตั้งคำถามกับตัวเองเสมอว่าตัวเองเนี่ยทำไมไม่ดีทำไมไม่ประสบความสำเร็จทักที แล้วเขาก็สงสัยความสามารถของตัวเองตลอดว่า และตัวเองทำแบบนี้ดีหรือยัง อันนี้ก็เป็นทัศนคติเชิงลบที่เขามี ข้อที่ 2 บางคนก็มีทัศนคติที่เชื่อว่าตัวเองฉลาดมากเลย และความสามารถของตัวเองเนี่ยสามารถทำได้ทุกอย่าง ไอ้เนี่ยมันก็กลายเป็นคนที่ไม่สามารถพัฒนาและเปลี่ยนแปลงหรือเขาสามารถเติบโตต่อไปได้ เพราะว่าเขาไม่สามารถพัฒนาหรือหาความรู้ใหม่ ๆ ที่จะมาทำงานได้ ข้อ 3 หลาย ๆ คนที่ให้งานไปแล้ว ก็กล้ากลัว เพราะว่าเขากลัวความล้มเหลวที่จะเกิดขึ้น กลัวว่าถ้าทำผิดพลาดแล้วจะถูกตำหนิถูกตัดสินโดยคนอื่นว่าไอ้คนเนี้ยมันห่วย ข้อ 4 พนักงานบางคนต้องการความสมบูรณ์แบบ บางคนอาจจะกำหนดมาตรฐานของตัวเองสูงเกินไป แล้วก็อาจจะรู้สึกวิตกกังวลว่าเขาทำงานแล้วมันจะเป็นที่น่าพอใจไหมตอบสนองความต้องการของคนอื่นได้ไหมคนพวกนี้ก็จะรู้สึกวิตกกังวล แล้วก็ทำงานอาจจะช้า หรืออาจจะไม่ยอมเริ่มสักที เพราะรอให้ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบก่อนแล้วค่อยเริ่ม ข้อ 5 บางคนก็มีความเรียกได้ว่าอ่อนแอเขาจะยืนหยัดต่อสู้ หรือเมื่อมีปัญหาหรืออุปสรรคมาเขามักจะยอมแพ้ได้ง่าย ๆ เพราะว่าเขาเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในอดีตที่ผ่านมา แล้วเขาก็ประสบการณ์เนี้ยมันทำให้เขาไม่สามารถที่จะยืนหยัดต่อปัญหาใหม่ๆที่มันเกิดขึ้นได้ ทัศนคติข้อที่ 6 บางคนชอบเปรียบเทียบตัวเองกับผู้อื่นเสมอ เขาจะไม่พอใจกับสิ่งที่ตัวเองมีเลย แล้วเขาจะเปรียบเทียบว่าทำไมฉันได้เงินเดือนน้อยกว่าคนนี้ทำไมคนนี้เขาถึงได้มีรถขับดีๆทำไมฉันยังต้องขี่มอเตอร์ไซค์มาทำงาน การเปรียบเทียบตัวเองกับข้อเสนอต่างข้อที่มันมีอยู่ต่างๆ เหล่านี้มันทำให้ภาพลักษณ์ที่เขามีอยู่เนี่ยมันดูเป็นลบทันที แล้วก็ดูว่าเป็นคนเนี้ยเป็นคนไม่มีสง่าราศีทัศนคติข้อที่ 7 ที่มันเป็นปัญหาก็คือว่าเขามีความเชื่อเกี่ยวกับความสามารถหรือศักยภาพของเขาเอง บางครั้งเนี่ยเขาประเมินตัวเขาเองต่ำไป แล้วเขาเชื่อว่าเขาไม่สามารถประสบความสำเร็จได้ตามความฝันที่เขาวางไว้ เขาจะไม่มีโอกาสเลย พวกเนี้ยคิดว่าศักยภาพตัวเองไม่พอ ยังต้องเพิ่มยังต้องหาความรู้ มันก็เป็นข้อดีนะครับ แต่ว่าบางครั้งมันต้องเชื่อมั่นตัวเองได้ ข้อ 8 เขาบางคนขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง เขาสงสัยในความสามารถของตัวเอง มีความอยากที่จะเชื่อในตัวเอง แต่ว่าเขาก็ไม่สามารถเชื่อในตัวเองได้ ซึ่งอาจจะขัดขวางการเติบโต การบรรลุเป้าหมายส่วนบุคคลของเขาได้ ทัศนคติอีกแบบหนึ่งก็คือข้อ 9 ไม่ยอมรับการเปลี่ยนแปลง บางคนจะต่อต้านความคิดใหม่ๆเสมอ หรือบางคนก็มีโอกาสเติบโตได้ แต่เขาก็อาจจะมีความสงสัย แล้วก็คิดว่าไอการเปลี่ยนแปลงนี่อาจจะไม่ใช่เรื่องดีสำหรับเขา เขาสบายแล้วไม่อยากทำอะไรเพิ่ม ข้อสุดท้ายข้อ 10 ทัศนคตินี้ดูแย่ก็คือเขาคิดทุกอย่างในแง่ลบ เขาอาจจะเน้นสิ่งที่เป็นลบๆของสถานการณ์ เขามีทัศนคติที่เป็นผู้แพ้เสมอ แล้วเขาก็ ไม่สามารถจะดึงศักยภาพทำให้งานของเขาเนี่ยได้ผลลัพธ์เป็นบวก คนที่มันมีทัศนคติเชิงลบแบบนี้ จะเป็นปัญหาในองค์กรของทุกๆคนนะครับลุงตี่อยากจะบอกเลยนะครับว่าในฐานะที่เราเป็นผู้บริหาร ถ้าเราเจอทีมงาน เจอลูกน้อง เจอคนที่ทำงานด้วยหรือเพื่อนร่วมงานที่มีทัศนคติเชิงลบ เราสามารถทำได้แค่2อย่างเท่านั้น 1. เราพยายามสอนเขาเปลี่ยนเขา หาโอกาสให้เขาได้เห็นทัศนคติใหม่ๆ ได้พัฒนาตัวเองในทัศนคติแบบนั้น หรือ 2 เราหลีกเลี่ยงเจอคนแบบนี้นะครับ มันไม่ได้ช่วยให้เราเติบโตเช่นกัน ไม่ได้ช่วยให้องค์กรเติบโต เพราะว่าเมื่อไหร่มีทัศนคติที่ไม่ดีหรือเชิงลบ มันจะฉุดรั้งทุกคนแม้กระทั่งองค์กร แล้วก็จะไม่สามารถพัฒนาองค์กรต่อไปได้ครับ